สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยในวันนี้นะฮะทั้งฮานอยแล้วก็หวยรัฐบาลนะครับใครยังไม่ได้รัฐบาลนะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับฟันเม็ดเดียวนะครับเข้าไปลุ้นกันนะข้อความสีฟ้าข้างล่างใครมีบ้านเขียวตัวภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปรับกันได้นะครับเนาะอ่ะก็มาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับลาวสตาร์นะฮะก็ให้ไปเจ็ดกับแปดนะครับก็ไม่ออกนะฮะ ไม่มีสักตัวเลยออกสอง สาม ห้า หก ห้านะครับเนาะอ่ะไม่ถูกไม่เข้านะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะฮะออกไปก็จะเป็นในที่ในสาม แปดศูนย์เนาะแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับก็ มาในที่นะฮะ อ่าแปดสาม สามเก้าสิเออนะฮะสามเก้า เก้าหนึ่งของ วี ไอ พี แล้วก็มาในที่ในสามเก้าเนาะ ก็ฟันแปดฟันเก้าเนาะเสียดายไม่ได้จับไปให้แปดศูนย์ นะครับอ่ะยินดีด้วยเนาะใครที่นำไปจับนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยนะครับปกติ ปกติออกไปนะครับในที่ในศูนย์ เจ็ด เก้าเนาะแล้วก็ห้าสามนะก็ฟันสามนะเจาะสามห้าห้าสามนะเน้นๆนะครับ แล้วก็ใน วี ไอ พี นะครับออกไปในที่ในเก้า เจ็ดสี่เนาะแล้วก็เก้าหนึ่ง นะครับไม่มานะครับส่วนนอยรวมก็สามกับสี่นะครับก็เข้าเด่นสามนะปกติ นะครับอ่ะเข้าพิเศษสามเก้าเนาะแล้วก็ เด่นสี่เนาะก็ไปเข้า วี ไอ พี นะก็ถือว่าเลขเด่นเมื่อวานนี้ก็เข้าสามนอยเลยนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะฮะก็ขอให้ถูกทั้งหวยรัฐบาลเนาะแล้วก็หวยนะครับฮานอยแล้วกันนะถ้าถูกรัฐบาลแล้วฮานอยก็ไม่ต้องมาจับเลยนะครับเนาะอ่ะหรือใครจะมาจับ ฮานอยเนาะเอออาจจะเห็นว่าหวยรัฐบาลเนี่ยเป็นเลขดังเยอะนะครับเนาะ เลขอันเยอะนะครับเนาะอ่ะลาวสตาร์นะครับ วันนี้ให้ไปตัวเดียวนะให้ไปเก้าแล้วกันวันนี้นะฮะ ในชุดแรกนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีนะครับในที่ ในเก้าแล้วกันเนาะ ส่วนนะครับต่อไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ สามตัวนะฮะ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสามตัวนะฮะ ก็เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะวันนี้ก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในนะฮะ ต่อไปเป็นในพิเศษนะครับ พิเศษวันนี้นะครับให้ไปในที่ในหนึ่งกับสองแล้วกันนะในเลขเด่นนะครับ จับคู่นะฮะ ในเด่นหนึ่งนะในเด่นสองนะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับก็หวังว่านะครับในที่ในนะครับหนึ่งจะมานะครับสองจะมีแล้วกันนะครับถ้ามาถ้ามีนี่ก็ขอให้นะครับมีอยู่ในชุดนี้แล้วกันส่วนในที่ในสามตัวนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ สามชุดเนาะอ่าสามตัวสามชุดติดไว้ติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นเลยกันต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะครับก็เมื่อวานนี้ก็เข้านะตัวเน้นด้วยนะครับ วันนี้ให้ไปห้ากับเจ็ด ในชุดเด่นห้านะครับ ส่วนในชุดเด่นเจ็ดนะฮะ ชุดเต็มๆเด้อนะครับใครอยากได้น้อยๆชุดก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้เนาะ อ่ะนะฮะสำหรับในฮานอยปกตินะต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ใน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นี่นะฮะก็นะครับวันนี้ให้ไปในที่ในสามแล้วแล้วก็สองนะครับเด่นสามเด่นสองนะ ในชุดที่เด่นสามนะครับ ส่วนในชุดเด่นสองนะครับ สามตัวนะครับ อ่ะติดไว้น้อยๆเลยกันพอได้ลุ้น นะครับเนาะสำหรับใน สามตัวต่อไปนะครับในที่ในนอยรวม นะฮะนอยรวมวันนี้ให้ไปห้ากับเจ็ดนะ ก็หวังว่าจะมาตัวเจาะนะครับทั้งสามนอยเลยกัน แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มาแค่ในตัวเด่น นะครับ ส่วนเจ็ดเนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับสาม สามตัวนะครับชุดเดียวเป็นสาม ห้าเก้านะครับ อ่ะก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดของในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับนะฮะในงวดของในวันนี้นะฮะในชุดเต็มๆเนาะใครอยากได้น้อยๆชุดก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับยังไงก็ขอให้แตกสองตัวตรงๆทั้งหวยฮานอยนะครับแล้วก็หวยรัฐบาลวันนี้ด้วยกันนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ